ขอเสียงตบมือให้กับเดอะสตาร์ด้วยครับ อ่ะ ทั้งหมดแถวตรง โอ้ย นะครับ อันนี้เป็นชุดที่สองเป็นชุดว่าชุดพิเศษสำหรับนะครับ
กองใหม่
พี่ๆทุกท่านในวันนี้นะครับ จากเดอะสตาร์นะครับ <laughs> อยากจะฝากอะไรไหมจ๊ะ
ไม่มีครับ
ไม่มีครับ เฮ้ย ไม่หน่อยสิ เธอจะไม่ฝากอะไรเลยเหรอ เธอ <laughs> ฝากอะไรสักนิดนึง ฝากอะไรนิดนึง อ่ะ ฝากนิดนึง
ขอขอบคุณนะครับ ทุกๆคนขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับผมขอบคุณนะ
ครับ
นอนนอนมากินหมูย่าง
รอน้องเอิร์ธ
อ๋อรอน้องเอิญไม่เพิ่งติดไม่เพิ่งติด อ่ะ มีใครจะฝากผลงานเลยไหมเผื่อท่านใดที่เพิ่งขึ้นมา
นอนนอนไปไหน
เอา เธอ เธอจะไปคุย โอ้อย่าเพิ่งทะเลาะกันซีอาร์พบอาพบพูดกันได้อ่ะ อยากจะฝากผลงานอะไรไหม
ของครบไม่มีอะไรค่ะ เพราะว่าเขามีครบเดอะสตาร์อยู่เลยค่ะ
เออ ฝากมูลนิธิสิ
คุณทีไฟปอและกีดาราทินประเทศไทยด้วยค่ะ ขอบคุณคุณเปิ้ลค่ะ
เออ โอ้ นะครับ
ร้านนี้ของคุณเปิ้ลนะคะ
โอ้ย เธอเขาขายของเก่งนะครับ ก็นี่คนนี้น้องอิงนะครับ น้องพบ